สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะว่า เจ้าสาวจะเชิญเจ้าบ่าวเข้าบ้านนะคะ
คนไหมให้คนมันยกไหม เออมาเพื่อนจะบ่าวมา
มาดูตามประเพณีนะคะของชาวขแมรเขมรนะคะ เจ้าสาวก็จะเป็นครอบครัวเขมรนะคะ เป็นขแมร
ยกมือหัว
นี่พิธีนะคะ เจ้าสาวจะเชิญเจ้าบ่าวเข้าบ้านนะคะ
รับ อันนี้มอบนี่นี่ให้ มอบไปครับ ครับขันน้อยๆไม่มีเอาขันใหญ่เลยลูก เทเลยเทใส่ ตัวลูกตามมันค่า ขันน้อยๆ อ่า ถ้าเสร็จ เจ้าสาวนี่ก็เพื่อนเจ้าชีวิตต่อมองมาเลย เอาเพื่อนเจ้าสาว จูงมือมือขวา
เจ้าบ่าวรอตั้งนาน
เรียบร้อยครับ ครับหน้า นี่อยู่ตรงนี้ทางนี้ถูกแล้วถูกแล้วลูกถูกแล้วโอเค นะครับ อากราบสามครั้งลูกสามครั้งพร้อมกัน ยังฮะยัง เอา แม่เอาทองมอบให้เจ้าบ่าว เนี่ยแบบย่อแบบสังเขปแต่มันมากด้วยพิธีการ ฉันใช้เวลาอาจจะเยอะหน่อยแต่เวลาพราหมณ์ทำจริงๆไม่ยาวหรอกครับ แต่พิธีการมันจะยาว ยิ่งถ้าเป็นเขมรนี่โอ้ถี่ยิบเลย อ้าวเจ้าสาวหันหน้ามาทางเจ้าบ่าว พนมมือขึ้นลูก เจ้าบ่าวหยิบทองมาจะเอาแหวนก่อนหรือสร้อยคอก่อนสวมให้เจ้าสาว แล้วแต่สะดวกนะครับ พนมมือขึ้นเจ้าสาวพนมมือขึ้น เป็นคู่บ่าวสาวสดๆเลยนะครับ ยังไม่เคยผ่าน ใครมาก่อนนะครับสาวสดสวยด้วย เจ้าบ่าวก็รอ หน้าตาสวยงามหล่อทั้งคู่สมน้ำสมเนื้อกิ่งทองใบหยก อ่าต่อไปเส้นต่อไปครับเป็นแหวนใช่ไหมฮะ โอ้ แหวนให้เจ้าบ่าวบ้างสักแหวนสักวงหนึ่ง อ่าอย่าอย่าไปถือสาพราหมณ์เนอะก็ถือว่าแก่แดดพราหมณ์คนแก่ในจังหวัดบุรีรัมย์คนเดียวนี่แหละ คนแก่แดดไว้เวลาอารมณ์เสียใส่เลยครับ ไม่เลือกเจ้าภาพคนไหน เราเคยเรียกขวัญตั้งแต่ระดับสูงลงมา ตั้งแต่นู่นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตะชวนหลวงตาบัวหลวงตาคูณไปหมดแหละ หลวงตาชัยชิดชอบ สมจิตนี่ไปคล้องให้ลูกสาว คุณพ่อแม่ครับ พ่อบุญธรรมแม่สำรวนจากรำ สวมมงคลครับ อาคามุโซนมหาวุโซน สอนตะกี้ให้ว่ายน้ำ อาเชิญยกมาครับ จานเปล่าสองใบ ซ้ายขวาก็สี่ แก้วเปล่ามาสี่ใบ เออจ้ะไม่ใช่พอเลยนี่เอามาเลยดิดิเพียงประมาณทางนี้สองทางนี้สอง จานเปล่ามาเพื่อรินเหล้ารินเบียร์ใส่จาน
สวัสดี
เอารินใส่แก้วก่อนเลยก่อนเอาแก้วรินใส่